สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหม พบกับท่านผู้ชมวันนี้30 กันยายน 2564 ครับ30 กันยายน เครือข่ายสลัม 4 ภาคยื่นข้อเสนอถึงนายจุติไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.เรื่องการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ต้องไม่กลับไปสู่การ สงเคราะห์นะครับ แล้วก็เสนอปรับอัตราการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ โดยให้ใช้ข้อมูลเส้นแบ่งความยากจนณปี 2562 เฉลี่ย 2,763 บาทต่อคนต่อเดือน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรชมและฟังไปพร้อมๆกันครับ ข้อมูลนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจบำนาญแห่งชาติซึ่งช่องตองพรพรหมจะแนบลิงก์เพจบำนาญแห่งชาติข่าวนี้ ไว้ให้ท่านผู้ชมได้กดอ่านอย่างละเอียดที่คอมเมนต์แรกสามารถกดอ่านอย่าง ได้ ละเอียดนะครับ วันนี้30 กันยายนนะครับ เครือข่ายสลัม 4 ภาคจัดกิจกรรมวันที่อยู่อาศัยโลก แล้วก็ที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ไปยื่นข้อเสนอถึงนายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เรื่องการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต้องไม่กลับไปสู่การสงเคราะห์ ในการนี้เครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการ นะครับพร้อมด้วยเครือข่ายสลัม 4 ภาคนะครับ ได้จัดทำข้อเสนอเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.นะครับนายจุติไกรฤกษ์รับไปพิจารณาเพิ่มเติมเพื่อให้การศึกษาเรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุของกระทรวงพม.มีข้อมูลที่เป็นไปอย่างรอบด้านดังนี้นะครับ 1. ให้การพิจารณาแนวทางกำหนดนโยบายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังคงหลักการถ้วนหน้า เนื่องจากผลการศึกษาของดร.เดชรัตน์สุขกำเนิดที่ให้เห็นว่าการเปลี่ยนระบบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นแบบถ้วนหน้าตั้งแต่ปีพ.ศ. 2512 ช่วยให้จำนวนผู้สูงอายุที่ยากจนลดลงจริงโดยพ.ศ. 2552 มีอัตราความยากจนของผู้สูงอายุอยู่ที่ร้อยละ 24.8 เมื่อนโยบายจ่ายเบี้ยยังชีพแบบถ้วนหน้าดำเนินการมาได้ 3 ปีพบว่าปี 2554 มีอัตราความยากจนของผู้สูงอายุอยู่ที่ร้อยละ 11.6 นะครับซึ่งก็ลดลงนะครับ เอาละครับข้อ 1 เครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการและเครือข่ายสลัม 4 ภาคเนี่ย ไปยื่นข้อเสนอให้กระทรวงพม.พิจารณานโยบายการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยเป็นแบบถ้วนหน้า นะครับ เพราะอ้าง ข้อมูลเดิมว่า เมื่อดำเนินการจ่ายเบี้ยยังชีพแบบ ทั่วหน้าตั้งแต่ปี 52 เวลาผ่านไป 3 ปีนี่ผู้สูงอายุลดความยากจนลงได้ถึง จาก 24.8% มาเหลือ ความยากจนเหลือเพียง 16.1% นะครับข้อที่ 1 นะครับยังคงให้ ใช้วิธีจ่ายเบี้ยยังชีพแบบทั่วหน้านะครับเป็นข้อเสนอนะครับข้อที่ 2 เสนอให้คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติปรับอัตราการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้สอดคล้องกับรายได้ที่เพียงพอแก่การยังชีพในปัจจุบันโดยอ้างอิงการเปลี่ยนแปลงของเส้นแบ่งความยากจนของสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติโดยข้อมูลเส้นแบ่งความยากจนณปี 2562 นะครับเฉลี่ยทั่วประเทศอยู่ที่ 2,765 บาทต่อคนต่อเดือนจึงไม่ควรจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเริ่มต้นอยู่ที่ 600 บาท เพราะห่างจากเส้นแบ่งความยากจนเกือบถึง 5 เท่านะครับที่สำคัญแนวทางการปรับ เพิ่มเบี้ยยังเป็นไปตามข้อเสนอพม.พร่วมกับ นิดาโพนะครับพม.โพ ร่วมกับนิดาโพเผยผมสำรวจ 60 ปีขึ้นไปฝ่าวิกฤตโควิด -19 สู่วิถีถัดไป Next Normal ผ่านสื่อต่างๆเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2564 ว่ามีผู้สูงอายุร้อยละ 44.13 ของ ผู้ตอบแบบสำรวจทั้งหมดมีข้อเสนอให้เพิ่มสิทธิและเพิ่มสวัสดิการของผู้สูงอายุเช่น เบี้ยยังชีพรายเดือนให้แก่ผู้สูงอายุ สรุปแล้วข้อ 2 เสนอให้จ่ายเบี้ยยังชีพ ตามเส้นแบ่งความยากจน ซึ่งเส้นแบ่งความยากจนณปี 62 อยู่ที่ 2,765 บาทต่อคนต่อเดือนไม่ควรจะเริ่มจ่ายตามขั้นบันไดซึ่งเริ่มต้น เดือนละ 600 บาทซึ่งห่างจากเส้นแบ่งความยากจนเกือบถึง 5 เท่านะครับ เอามาดูว่าพม.จะสามารถไปพิจารณาทำได้ไหม ข้อ 3 ครับให้กระทรวงพม.เป็นหน่วยงานหลักในการนำร่างพรบผู้สูงอายุและบำนาญเพื่อนแห่งชาติพ.ศ. จุดๆเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาเพราะเป็นฉบับที่กรรมาธิการสวัสดิการสังคมได้ดำเนินการศึกษา โดยเชิญทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องมาให้ความเห็นโดยมีหลักการพื้นฐานสำคัญคือให้ประชาชนทุกคนที่อายุ 60 ปีขึ้นไปที่มีหลักประกันรายได้แบบรายเดือนในอัตราที่เพียงพอต่อการดำรงชีพโดยใช้เกณฑ์เส้นแบ่งความยากจนที่มีการปรับอัตราทุก 3 ปีนะครับ 4. ทางเครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการได้ทำจดหมายเปิดผนึกส่งไปยัง นายกรัฐมนตรีและสำเนาถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเรื่องให้ทบทวนการจัดเก็บภาษีเพื่อจัดสวัสดิการให้กับประชาชนไปแล้วเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2564 โดยกระทรวงการคลังได้ทำหนังสือรับทราบถึงข้อเสนอดังกล่าวเลขที่หนังสือที่กค 02 03 02 034/13583 ลงที่ 17 กันยายน 2564 แล้วดังนั้นกระทรวงพม.ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบการจัดสวัสดิการไป ให้กับประชาชนต้องออกมาส่งเสียงสนับสนุนแนวคิดของภาคประชาชน ด้วย การรายงานความเห็นของประชาชนไปยังฝ่ายบริหารประเทศได้รับทราบเพื่อให้รัฐบาลมองเห็นแหล่งรายได้เพิ่มเติมที่จะ มาจัดสรรงบประมาณในการจัดสวัสดิการแบบทั่วหน้าให้กับประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพนะครับก็ สรุปแล้วก็ไปยื่นข้อเสนอนะครับวันนี้ ซึ่ง 30 กันยาก็ไปยื่นข้อเสนอให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.ซึ่งก่อนหน้านี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.ได้บอกผ่าน สื่อต่างๆว่า หากวันที่ 30 กันยายน 2564 เครือข่ายสลัม 4 ภาคและเครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการมายื่นข้อเสนอยื่น รายละเอียดต่างๆก็จะนำข้อมูลที่ได้รับการเสนอนี้ส่งให้คณะกรรมการ คณะอนุกรรมการ กำหนดนโยบายการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไปพิจารณาไปใช้เป็นข้อมูลพิจารณาต่อไปครับ รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนี้นะครับจะจบลงอย่างไร ในอนาคตการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะเป็นอย่างไร พี่น้องประชาชนยังจะต้องติดตามข้อมูลข่าวสารอีกยาวนานเพราะ ยังไม่ทราบว่ารายละเอียดถึงที่สุดแล้วจะออกมาในทางที่ประชาชนมีความชื่นใจหรือไม่ นะครับรอติดตามข่าวกันต่อไปนะครับสวัสดีครับ